ค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องบอล Channel อีกแล้วนะคะ บอล Channel ทุกคนค่ะวันนี้เราพามาดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนเห็นบรรยากาศไหม อ่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่กับพี่ปอด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ทีมงานงัวแม่ลูกอ่อนค่ะ
แมนค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูกับแกเอ้าเราไปจังไหนได้
พูดกับแกพี่น้อง
ความไปยังไงก่อนเดี๋ยว
กับแกผู้เพียง
ทุกคนคะอย่าหาทำนะคะอู้มันเอาลงมาได้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศผาชมตะวันนะคะ มาได้เลยที่
ที่ภูเวียง
ภูเวียงค่ะ บรรยากาศสวยมากแล้วก็ค่าบำรุงก็ไม่แพงค่ะ
อย่าค่าจะทายมันจะกินคูลูคูลูกร้องหัน
เห็นไหมคะบรรยากาศสวยมาก
มาสิบอเนี่ยเดินลงมาเนี่ย
วิความได้ feel มาก
เนี่ยถ่ายให้เห็นเนี่ยภูเขาตรงเนี้ย
เห็นไหมคะ
สวยมาก
สวยมาก
แล้วอากาศดีอ่ะ
ใช่ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาภูเวียง
รู้สึกวินรถค่ะ
ใช่ค่ะบินจริง <laughs> อุ้ยดูกล้วยด่างเต็มเลยค่ะทุกคน
ด่างเหลืองด้วยด่างทองคำ
ใช่ด่างเหลืองด้วย เราก็ด่างนะคะ วันนี้เรามาในธีมด่างหมดเลย
งัวด่าง
แล้วก็มาในธีมด่างค่ะ อุ้ยปอแต่บรรยากาศดีมากค่ะ
ฉันสิถอดคือมัน
ปาด วิชิวมากทุกคนดูค่ะ
โอ้ยเฮาอยากกินคุกลูกคุกลูกลงอีกเด้อนี่เด้อ
ปอพี่ปอต้องมายืนค่ะ พี่ปอต้องมายืน
โอ้ยโทรศัพท์ถือมา เออ
ปาด
พยายามถือให้
สวยมากคู่ขาดเชื่อไหมว่าหนูไม่เคยมายืนตรงนี้
เธอเอาโทรศัพท์ให้อีกเครื่องไอโฟนหนึ่งนะจ๊ะ
เฮ้ยหนูต้องถอดรองเท้าไหมคะ
ถอดซะเธอมันสิมือตัวรวด
เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้านะคะ
เมื่อไหร่สุดมีอย่างแต่
ถ่ายคลิปเฉยๆค่ะ เอาไว้ลงแบบ อุ้ยปอแต่ตรงนี้สวยมาก ใช่ค่ะ อุ้ยสวยมาก อุ้ย
อุ้ยอย่าลงไปเลิกเลย
สาวบอทันเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ ดูบรรยากาศตอนนี้สวยมากค่ะ พี่แป้งกลัวไหมคะ
ไม่พี่คุณ
นี่ค่ะพี่แป้ง ถ้าใครเจอตัวจริงพี่แป้งก็ตอนแรกก็จะกลัวๆหน่อยค่ะมันน้องบอลลี่
หน้าตาเป็นตาย่าน
นิ่งมากแบบ
หน้าเป็นตาย่าน
หวัดดีค่ะ จบ
<laughs>
เมื่อนั่นจบเลย
มีแต่คนย่านหน้าตาเป็นตาย่าน
ใช่ เป็น feel แบบมานั่งแล้วก็แสดง MV เพลง
อืม
น้อยใจแม่ยาดูนางเอกค่ะ
เด็ดเด็ดเด็ดอย่าเด็ด
ขอหาบ่หักลูกไผ สรรหาแต่แนวเว้าใส่
ลิปซิง
เหลือใจ ในสำนีค่ะ ทุกคนบรรยากาศดีมากนะคะมาได้เลย
สวยเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลย
เมื่อนั้นหมอกลอยแบบลอยไปพัดลมไปพัดไปพุ่นลมพัดมาฟังนี่เนาะ
แม่ไหน ไหนตะวันอะ
ฮะ
ไหนตะวัน
สองคนนี้สอง
ป่าชมตะวัน
นะคะ
หนู
พอปะ
ก็นี่แหละตะวันมันจะขึ้น
แม่ หนึ่งหันหน้ามานะหนึ่งสอง เดี๋ยวนะคะอีกรูปหนึ่ง
ตะวันมันจะขึ้นฝั่งนี้ไง
หนึ่งสอง โอเคค่ะ
ตะวันมันจะขึ้นฝั่งนี้ไง
ผาชมตะวัน
ใช่ตะวัน
เพราะว่าฝั่ง
นี่คือตกแล้วนะ
ค่ะมันตกแล้วนู่น
ถ้าหนูมานะหนูจะเอาพี่สมาร์ทมาค่ะ
เขาสิมานำบ่ล่ะ
มานะ หนูจะเอาพี่สมาร์ทแบบมานั่งแบบขับรถมาด้วยแล้วก็พี่สมาร์ทก็กอดแอลหนูโอ้ไม่สิหนูต้องกอดแอลพี่สมาร์ทสิ
เธอต้องเป็นคนสอน
ใช่
บัดนี้ฮอดทางโน้นเขาสิบิดแบบนี้
ยอยอยอ
เธอก็สิ
เขาสีดำหนูลงสิ
โน่นป้ายอยู่ตรงนู้นค่ะป้าไปถ่ายรูปตรงป้ายนู้น
ครูขาอย่าพึ่งค่ะหนูยัง
อุ้ยตรงนี้ feel มันดีมากเลย
โน่นตรงนู้น
พี่ปอลองคิดดู
เป็น
จะเป็น
ว่าถ้าเราเอาหมูกระทะไหม
จะห่อผัดหมี่มากินกับตำบักหุ่งแม่นี่ไหม
หมูกระทะมากินอ่ะพี่ปอ
เนาะ เออเขาให้เอามาไหม
ไม่ตรงนี้เขาไม่ให้เอาหางขึ้นมา
มันจะมีตรงนึงค่ะตรงนู้น
กรอบมันจะมีนู่นตรงลานกลางเต็นท์โอ้เต็นท์
อืม กางเต้น
อุ้ยแต่เดียวหนูไม่เคยมาตรงนี้เลยนะนี่ค่ะ
วิวดีค่ะ
หม้อ
อ๋อคือกับแกแต่คำว่าได้ครึ่งว่าจากเม็ด เอาไหมโดดเลยโดด แสดง MV ไหมคะ ทุกคนอยากนั่งตรงนี้นานๆมาก
เนาะคือแบบบรรยากาศดีอ่ะ
นั่งถึงพรุ่งนี้ก็ได้นะบอลลี่พี่ไม่ว่า
พี่ปอช่วงนั้นน่ะหนูไม่มีงานไหมคะแล้วหนูคิดหนักช่วง2 เดือนก่อนหนูก็ขับรถขึ้นมานี่แหละ
มาพักใจเนาะ
กับหมูแมนค่ะ อีหลี ช่วงนั้น
อุ้ยมันโล่งมากถ้าพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ก็เลิศอยู่นะนี่นะ
ก็มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว
แต่เขายังไม่แบบ
มันขึ้นอุทยาน
นางยังไม่นี่ไงค่ะ
คือเลิศมากดูสิ
ไม่ไงมันเพิ่งเปิดในนี่เพราะว่ามันโควิดเขาไม่ให้ขึ้นมา มันก็เพิ่งเปิดช่วงเมื่อกี้โควิดเขาปิดไม่ให้ขึ้นมานักท่องเที่ยว
อืม
มากับสสค่ะวันนี้
อันนี้เดือนไหนนะ
ถ้าความลงสสหนูว่าได้แน่ๆเพราะความทำดีเยอะมาก ทางอำเภออะค่ะ
ว่าดีกระไรอยู่
แต่ดีหลาย เขาจะไปคิดให้หยังแนวบ่ดี
เพราะว่าได้อะ
น้อยใจ ไม่ยาก
เมื่อไรดอกแฟนพี่เป็นแล้วพี่จะไปแช่งเพื่อนเมื่อไรแล้ว
แฟนหนู
แฟนพี่ สิได้น้อยใจไม่ยาล่ะ
สส แบบ ครูสังเกตไหมคะว่าหนูยังเรียกครูเหมือนเดิมเลยแต่คนอื่นอีบาสอีอะไรเรียกว่าพี่อาร์มหมดเลยหนูงงมากหนูติดไหมคะ
อืม
เราเคยเป็นครูไหมเราเคยสอนหนูไหมคะ
อืม
หนูก็เลยแบบว่าไม่ใช่ครูสอนหรอกเป็น feel เหมือนครูเราสิอยู่ห้องแบบธุรกะห้องเอกสารนะคะแล้วหนูกระโดดเรียนมาซอยเอกสารแล้วเอาเอกสารมาให้กูเซ็นนั่งสั้นนั่งซี่
เพราะว่ามักเรียน
เออ
พอมาบอกมาเรียนตั้งเป็นแต่ใด
ไปเดินเอกสารไปให้ผู้นั้นผู้นี้เซ็น
เลยติดเรียกครูอาร์มถ้าให้เรียกพี่อาร์มก็เรียกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าติด
โทรหามึงบ้านนั่นบัดนี้เบอร์มึงบ่มีโทรหาอีโบกับบ่รับจนกูสูน
เอาเบอร์หนูไว้ไหมคะหนูเปลี่ยนเบอร์ใหม่ ทั้งไลน์ทั้งเฟซเนาะตื่นขึ้นมาป้าถึกด่าแต่แท้ว่า
โอ้ย จนศูนย์แม่สู
เอื้อยมาฮอดแล้วว่าซั่น
โอ้ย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 
อ้วนอ้วน
เอิ้นไผ่อ้วน ไปเอิ้นเขาอ้วนอ้วนไปเอิ้นเขา เอิ้นไผ่อ้วนเอาให้ถามในเถาะ สวยอยู่นะคะ
เอาออกคอกูแน่สัว
เออใช่เอาให้นะ
ก็ถ่ายเอา
แอคอา
มาค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ค่ะ
เออมันขายาวอยู่เอามา
ทุกคนค่ะต้นกล้วยแต่ว่าเราอย่ามาหลกอย่ามาอะไรนะคะอย่าพากันมามือบอลมืออะไรนะ อย่ามาหาทำของเขานะแต่ว่าใบสวยดี
นิสัยบ่ดี
ห้ามมาหลกห้ามมาอะไร
อ๋อเด็ดอันเด็ดใบขาดออกยื่นบ่
ใช่ใบขาดออกอยู่เห็นไหมเราเชื่อมต่อบลูทูธได้
บำรุงต้น บำรุงต้น
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศต่อไปนะคะดากเราดำหรือยังเนี่ย มานะคะพี่แป้งบ่เป็นว่าได้อยู่ได้อยู่ลงบ่ได้เด้อ ทุกคนบรรยากาศดีมากอยากมาสร้างบ้านที่นี่มากค่ะแต่ไม่มีตังค์
ป้าเขาไม่ให้มา
เหรอคะมันเป็นที่อุทยาน
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นเขาก็มีคนเห็นไหม
งามเพียงนอนเนี่ยงไปจังสิเนาะ
แต่ไม่ร้อนเนาะค่ะพอขึ้นมาแล้ว
นี่จ้าอีนี่จ้า
โอ้
อ๋อ
อ๋อดู อ๋อดูค่ะอุ้ยนั่นคือต้นอะไรคะทำไมสวยจัง
อุเลอุเลอุเลพุตังอุเลอุเลอุเลพุตัง
มันไม่ได้ร้องแบบนั้นค่ะ มันไม่ได้ร้องแบบนั้นนะคะ
จิกเกีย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 ก
ทุกคนอาจจะแล่ๆหน่อยนะคะเพราะน้องบอลลี่เป็นคนแล่
โอ้มันเป็นซอกหินนะหมองนี้นะ
ทุกคนแต่ว่า
มันมีถ้ำข้างล่างนะ มันมีถ้ำข้างล่างเลย นี่มองหันก็เป็นซอดถ้ำนะ
บรรยากาศเยอะมากโอ้บรรยากาศดีมาก นี่นะมันสิมักมีซุ้มมือบอนดอกนี่จังสีจังสี
เนี่ยต้องเป็นถ้ำข้างล่างแทนเลยนะมันเป็นโกนเข้าไปเนี่ยค่ะ
บอลลี่
ค่ะ
เอาบอลให้หน่อยจะไปปลูกบ้าน
บอลอ๋อ
อังกอร์ เพลงความสว่างสวัยอันตรายไปทุกที่
เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนพัน
เรามาถ่ายคลิป TikTok กันไหมคะ
อังกอร์
ใช่อันนี้เป็นรอยไดโนเสาร์ที่ไม่ได้สร้างขึ้นนะคะ ใช่ค่ะ
อุ้ยทำไมวะ
<laughs> โอ้ยแรงมาก
งัวไหน อันนี้งัวน้อยแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฟองเหรอ
เห็นไหมคะที่นี่แบบน่ามาเที่ยวมากค่ะมากับแฟน
บรรยากาศดีมาก แม่ก็มาเที่ยวนะคะเนี่ย
จ้า
วิวดีเนาะแม่เนาะ
นอนบ่ลูกนอนกันบ่นี่
จ้า นอนใส่จ้า
นอนอยู่กลางเต็นท์นอนกัน
ไม่ได้นอนค่ะ
บ่ได้นอนจ้า
คือบ่นอน
เอาไม่หมองกลางเต็นท์พร้อมดิแม่
นี่ค่ะ
มีค่ะ
เต้นเฮามาก็ได้เต้นเซาเต้นเพิ่นก็ได้
เอาคือดีแท้ มีหมองเงินกินหมูกระทะน้ำว่าแม่
บ่
หมายถึงว่าเพิ่นมีเต็นท์ให้เฮาแล้วเฮาเอาหยังมากินได้บ่คะ
ได้ค่ะ เป็น feel ปิกนิกนี่ล่ะ
อ๋อ
ไม่กินเหล้าอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ อุ้ยดีดีดี
เมื่อนี้คุณแม่นอนนี่เหรอคะ โอ้มาแต่ไกลใช่ไหมคะ ขอนแก่น
เอาเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังมาค่ะ ค่ะ นี่นะคะกางเต็นท์ได้แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ
เราต้องมาแล้วแหละงั้นน่ะเรามากัน
ใช่ มันมีกางเต็นท์ตรงนู้น
เนาะเขามาเนาะ มีห้องน้ำให้เขาบ่กลางเต็นท์
นอนเลยค่ะ มีเหรอเนาะค่ะ ห้องน้ำ
บุ้งแน่มีไงอามเอาอีกแล้วสูบ่น่ะ มีง้อยตรงมองนี่เลย อุ่น
ไปค่ะ เริ่ม ชิลมากคนนี้ ทุกคนอย่ามาทำแบบนี้นะคะ อันนี้คือทำได้คนเดียวเพราะว่าเป็นเจ้าของสถานที่ค่ะ
ป้าสวยมาก ไม่จริง ๆ แล้วมันเป็นจุดถ่ายรูปนี่ถ้าทำแบบนี้ได้คือถ่ายรูปสวย
ตรงนู้นคืออันนั้นนะคะ อันนี้มันยังไม่สุดนะคะ ตรงนู้นคืออันที่เขาแบบ
นี่ไง
แต่ที่จริงหนังน่า
หาชม
นี่ไงเรามาถ่ายรูปตรงนี้กัน
จะขึ้นป้ายตรงนั้นเนาะค่ะ
อุ้ยบอล
เกือบพลิกเกือบพลิก
นะ
บรรยากาศดีมากค่ะ
จะมีชายใดพยากมาแงจะมีชายใดพยากมาแง
มิสแกนไหมคะมุมกล้องแบบมิสแกน มุมกล้องแบบมิสแกน จับมือค่ะ จับมือกับครูอาร์มค่ะ มิสแกน Miss Universe Thailand 2028 45หมายเลขที่ออก MUT โอ้ยเสียงเหลือ MUT บอลลี่ค่ะ บอลลี่ได้ตำแหน่งคอยจับใบซื้อ แต่ว่าบอลลี่ได้ตำแหน่ง
บอกว่าสองคนน่ะบังมัน
อุ้ยวินแหง
เห็นกับของเห็นอยากเห็น
สูงหน่อยยางอ้อมอยู่ไหน อุ้ยตกหลุม ตกหลุมรัก
ตอนกลับน้องบอลลี่จะนั่งหลังนะคะนี่
ไม่ตกหลุมรักพี่สมาร์ท
อ๋อของหนูค่ะ
อ๋อ ไม่สวยจริงๆ
นี่ลานกางเต็นท์จะเป็นแบบนี้ค่ะน้อง
ไหนคะลานกางเต็นท์ ลานกางเต็นท์
อันนี้น้ำตกวังสักซิ่วค่ะ
อูมีน้ำตก ข้างๆร้านกางเต็นท์เป็นน้ำตกเหรอคะ
ใช่
ไม่ใช่ค่ะตรง
ไม่ ที่เราผ่านขึ้นมาไง
ลงไป เดี๋ยวจะพาแวะค่ะ
อืม อุ้ยสวยอยู่นะ
วังสักซิ่ว
ไม่น่าจะมีน้ำป่าเนาะ
ไม่มี
ไม่มี
ค่ะ มันไม่ได้อันนั้นขนาดนั้นถึงฝนตกแรงก็ไม่มีค่ะ
เป็ดกันยา
มันบ่ได้เชื่อมเขาอื่น
ต้นเปลาใหญ่ไงคะ
เปร่าใหญ่
เปลาค่ะ
เปร้ายใหญ่
เปลาใหญ่
นี่แหละค่ะ
โคตอน แมงโก้รอง
แต่บักม่วง <laughs> แมงโกร้อง
อ๋อ ต้นบกม่วงหรือเปล่า
ชมตะวันขึ้นนี่
อ่าสวยสวยสวย
อุ๊ย
อุ้ยเราต้องมาแล้วแหละ
พี่ปอกับกวางเป็นอะไรกันคะ
บอกไม่ได้ว่ะคนอื่นไม่ได้
สถานะมันบอกไม่ได้ค่ะ
อ๋ออุ้ยจับมือด้วยอ่ะอุ้ย อุ้ย อ๋อ โอเคค่ะทุกคนค่ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะน้องไม่ได้ขี้เกียจถ่ายแล้วเดี๋ยวก็ไปดูช่องพี่ใบปอนะคะช่องพี่แป้งนะคะโอ้ช่องพี่ใบปอนะคะวันนี้น้องไม่ได้ต้องขอตัวลาก่อนบ๊ายบายค่ะ เอาเหรอคะ
สิมีงานใหม่มาก่อนหนาเขาบอก
เราสิบวันถ้าบอเตอร์
สิเบรก